สวัสดีทุกคนนะครับ ผม torry สไนเปอร์ยาฮูวันนี้เราอยู่กันใน map Vehicle Legends นะครับ จะมาซื้อรถกัน และใน map นี้ผมก็รีวิวรถซิ่งรถไปจนเกือบจะทุกคันแล้วนะครับผมนะใกล้จะมาถึงทางตันกันแล้วนะสำหรับคนที่ขอรถมานะครับผมก็บอกเลยนะว่าจะมาทุกคันแน่นอนนะตามตามตามลำดับเลยนะฮะและในครั้งนี้นั่นก็คือ นี่เลยจ้าโอเปร่า บี หนึ่ง นะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นนะฮะมีในชีวิตจริงด้วยผมจะขึ้นรูปให้ดูนั่นก็คือ McLarenP วัน นะครับผมความเร็วเครื่องเดิมเขาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย สองจุดเก้า วิ Braking หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ Handling Good มากๆครับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะเจ้ารถคันนี้สามารถเปิดฝาหลังได้ครับ สาม สอง หนึ่ง Open อย่างนี้เลยนะจ้าโอเคครับทุกคนพร้อมหรือยังที่เราจะมาจัดคันนี้ไปซ่ากันอีกครั้ง สาม สอง หนึ่ง Purchase ยาฮูได้มาแล้วครับเดี๋ยวเราออกไปดูกันเลยนะมา spawn กันเลยครับผมโอ้โหนั่นก็คือเสียงสตาร์ทเครื่องของเขาฟังเสียงเครื่องกันเลยแล้วกันนะและนั่นก็คือเสียงเครื่องของเขานะครับผมโอ้ยเป็นไงทุกคนนี่เครื่องเขานะครับนี่มีโช้คนะมีโช้คแดงๆนะแล้วก็เข้าไปดูข้างในกันหน่อยมาข้างในมาครีมครีมแบบนี้ no sunroof นะครับแดชบอร์ดแบบนี้เบาะหนัง bucket seat นิดนึงอ่า bucket seat แบบว่ากลางๆเอาละครับทุกคนนะเดี๋ยวเราเอาเจ้าคันนี้เนี่ยไป test สมรรถนะกันเลยแล้วกันนะมาครับเดี๋ยวผมจะให้เขาดูการเหินกันอีกแล้วนะไปแล้วครับนะโอ้โจมเป็นยังไงล่ะนี่อะไรฮะสมรรถนะของจริงมันต้องอย่างนี้นะ <laughs> โอเคไปกันต่อฮะเดี๋ยวจะให้ไปดูความเร็ว top speed ของเขากันนะครับว่าจะทำไปแล้วเนี่ยสูงไปถึงเท่าไหร่แล้วก็กดไนโตรอัดเข้าไปด้วยนะมันอัตราเร่งค่อนข้างช้านะครับอาจจะไปถึงความเร็ว top speed เนี่ยแล้วก็เจอโค้งอีกไม่ถึงสักทีนะทุกคนแต่เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆฮะประมาณสามร้อยหกสิบเก้าใช่ไหมโอเคใกล้ความใกล้ความเป็นจริงแล้วสามร้อยยี่สิบแล้วนะครับโอเคเข้าโค้งนี้ครับไปสามร้อยสามสิบแล้วโอ้โหยังไม่ถึงความเร็ว top speed เลยนะทุกคนเมื่อกี้ชนต้นไม้ด้วยแต่รถเราก็ยังไปต่อได้นะลื่นนิดนึงนะโอ้ความเร็วตกอะดิเอาละฮะเดี๋ยวจะได้เห็นความเร็ว top speed ครับความเร็ว top speed มาสามร้อยหกสิบเก้านะครับนี่สามร้อยหกสิบเจ็ด top speed อันในโตเข้าไปอีกนะครับอันนี้โตเข้าไปถึงสามร้อยแปดสิบโอ้โหตูมลงน้ำไปเลยดิตูมไปดิ <laughs> เอาละครับทุกคนก็ขับให้ดูสนุกสนุกนะครับเรียกได้ว่าเกือบครบรอบ Around the World กันเลยทีเดียวนะครับมากันต่อเลยจ้าโอ้โหเป็นไงหลบแบบดิจิตอลนะฮะแล้วก็เลี้ยวตรงนี้นะครับอัดไนโตรเข้ามาโอเคพุ่งขึ้นไปนะครับเราจะทะยานเข้าไปลอยเข้าไปนะครับสู่สนามบินถึงปะล่าจะโอ้แบะ <laughs> ไม่ถึงนะครับ ฝันที่เป็นจริง ไม่ใช่สิ ฝันที่ไม่เป็นจริงนะครับ ก็แค่เครื่องเดิมนะครับผมยังทำได้ขนาดนี้นะ แล้วถ้าเราไปแต่งซิ่งจะขนาดไหนเนาะ ก่อนจะเอาไปแต่งซิ่งกันขอดูเหินข้าม Highway Race หน่อยแล้วกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง จะข้ามไปถึงทะเลได้หรือไม่นะครับ ทดสอบดูว่ารถคันนี้เนี่ยมันหนักหรือมันเบาหรือยังไงนะครับ หรือยังไงนะครับจะฮู ได้ได้ได้โอเค ข้าม Highway Race มาได้ก็โอเคนะครับ ไปครับทุกคนฮะ เดี๋ยวเราจะพาไป Penthouse Garage นะครับ แล้วก็ไปแต่งซิ่งกันเลยนะจะฮูมาเลยครับผม มี body modification ด้วยนะครับทุกคนไปดูเลยละกันจ้าเป็นยังไง โอ้โห มีแต่ wing นั่นเองนะฮะ เราก็จะใช้เป็น wing เบอร์ two wing number two นะครับ เบอร์ two แหม number two อันนี้เลยนะครับ ซิ่งซิ่งนะ ไม่ต้องคลิกเยอะ มาต่อกันที่ performance upgrade นะครับ ผมก็ใช้เป็น super charge นะครับ หกหมื่น เครดิตเนาะ แล้วก็ Drivetrain เป็น all ได้อยู่แล้วกูดใช้อันนี้เลย Engine Upgrade ก็เป็น Engine Upgrade สี่ นะครับ แปดหมื่นห้าพัน เครดิตนะ Braking ก็ Pro Brake นะครับผม สี่หมื่น เครดิต Transmission Pro Transmission สามหมื่นห้าพัน เครดิต อ่า เฉียบไหม มาที่ Suspension นะฮะ เราก็จะใช้เป็น Ground Scraper เนาะอีก หมื่น แล้วก็ Suspension Stiffness เราก็จะใช้เป็น Racing นั่นเองนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนกับ สี่ อย่างนะ โอ้โห แต่งได้ปานกลางนะ ไม่เยอะมาก เออ มีสปอยเลอร์ก็ยังดีเนาะ Appearance นะครับ มาเลย ก็จะเลือกใช้เป็นสีอะไรดีนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เอาละครับผม ผมเลือกใช้เป็นสีม่วงนะครับ อันนี้เลยนะ โอ้โห จิ๊ดจ๊าด Material ผมก็ใช้เป็น Glossy นะครับ เหมือนเดิม skin น่าจะไม่ใช้ มากันต่อที่ Alternate Color นะครับ ผมก็จะใช้เป็นสีแดงแรงฤทธิ์อย่างนี้เลยนะครับ และก็สี rim นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมจะใช้สีอะไรดีเหมาะกับสีม่วงเนาะ เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะฮะ เอาละครับผมและผมก็ตัดสินใจใช้เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะฮะ มากันที่ rim type นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะลายอะไรดีนะ Stallion จี อี Rim ก็เท่นะ Cobra ล่ะเป็นยังไง Stallion Classic ล่ะเอาละครับ และผมจะเลือกใช้เป็น Sakura Retro Rim นะครับทุกคนลายดาวอย่างนี้เลยนะ แต่รู้สึกเหมือนผมลืมเปลี่ยนยางหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะใช่นะฮะ ลืมเปลี่ยนยางจริง drift tire นะครับหนึ่งหมื่นนี่เลยล้อมันจะต้องใหญ่ๆแบบนี้นะ เมื่อกี้เราใช้เป็น normal นะครับ เราต้องใช้เป็น drift แบบนี้มากันต่อนะครับที่สีไฟหน้านะครับผมผมก็จะใช้เป็นสีส้มแบบนี้เลย เอ้ย ทีแรกคิดว่าจะเปลี่ยนตรงนี้ด้วยเนาะโอเคครับ มันเปลี่ยนแค่ขีดขีดด้านในข้างบนเนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายที่เราทำได้นะครับ Underglow Underglow on สองหมื่นห้าพันเครดิตยาฮูเรียบร้อย แล้วก็สีที่เราจะเลือกก็เป็นสีเขียวอ่อน เฮ้ยไม่เอาสีเขียวเข้มนะครับ เอาละฮะ ลงไปดูกันเลยจ้ายาฮูมากันแล้วครับผม แล้วผมก็มา spawn อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับทุกคนฮะ <laughs> เกมมัน bug ครับเฮ้ยแต่ข้อดีของมันคือทุกคนเราได้เห็นโช้คของมันนะเออได้เห็นความละเอียดของเจ้าคันนี้นะครับ แล้วเครื่องยนต์เรายังอยู่ดีนะฮะ โอเค เอาละฮะ ผม reset ตัวละครมาเกิดที่บ้านเกิดกันแล้ว Opera บี วัน หรือ McLaren พี วัน นะครับ ถ้าเลือกนาย โอ้โห มาแล้ว นี่จ้า สวยนะ ม่วงขาวนะ รอบนี้ดู clean clean นะครับ ไฟส้ม เปิดไฟโชว์นะครับ เปิดเครื่องโชว์ด้วย นี่เครื่องแดงมาเลยนะ เหมือนจะเป็นสีแดงเดียวกับเบาะข้างในหรือเปล่าแบบนี้ เขียวแดงนะทุกคนนะ โอเค เฮ้ย จะวัดปะล่ะ เปิดประทุนนะ เปิดประทุนคันขาวจะวัดปะล่ะ มาดิ มาดิ จะวัดอะ เนี่ยครับทุกคน แค่นี้ก็แซงแล้วครับ เนี่ยแค่นี้ก็แซงแล้วดูความแรงดิ <laughs> เอาดิ เอาดิ เออ จะสู้เราได้ไง โอ้โห ถึงก็ reset ตัวละครกันเลยทีเดียวนะฮะ Lady and Gentlemen และตอนนี้เราอยู่กันบน highway race แล้วผมต้องรีบพูดครับ มันจะออกตัวแล้วไปแล้วจ้า เจอกับปอร์เช่แล้วก็รุ่นเดียวกับเรานะครับ ซึ่งเขาเหมือนจะเป็นรุ่นแพงหรือเปล่านะ เออเดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าใครจะคว้าชัยไปเอ้ยเร็ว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 จะมาแพ้ไม่ได้นะเร็วเร็วเร็ว <laughs> แพ้ครับทุกคนโหรถเขาโคตรแรงเลยวะ <laughs> รถเราก็แรงนะ นี่ฮะ ม่วงขาวนะ เออ สีอะแรงนะครับ แต่ความเร็วอาจจะสู้ไม่ได้นะ แต่สีรถนี่มาแรงแน่นอนนะ เดี๋ยวดูกันครับ ว่าจะจบกี่วิ ความเร็วก็ประมาณ สี่ร้อย นะครับ ตึงๆ จบไปที่ สามสิบจุดแปดสาม วินะครับผม Lady and Gentlemen มาดู drag race กันบ้างครับผม ไปแล้วจ้า ใส่ขับเคลื่อนสองล้อมานะฮะ เมื่อกี้มันก็เลยหมุนล้อหลังนะ น่าจะจบเท่าไหร่ดี เท่าไหร่ดีครับ โอ้โห จบไปที่ เจ็ดจุดสามเก้า วินะครับ drag race เวลาดีนะ มากันต่อครับผม ผมคิดว่ารอบนี้จะบินได้ไกลกว่ารอบแรก มันก็แหงสิ เพราะว่าเราแต่งเต็มซะขนาดนี้นะครับ มา เราจะลงทะเลแล้วล่ะ เราจะเป็นชาวเลแล้วล่ะครับ เราจะเป็นชาวเล <laughs> อันนี้ยังไงล่ะ ตูมนี่ยังไงล่ะ เออ ต้องอย่างนี้สิ แมคคาเรน บี เอ้ย ไม่ใช่ บี แมคคาเรน พี วัน นะครับ มากันต่อครับผม อุ้ย เกือบจะเลี้ยวเข้าอยู่แล้วเชียว ก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเขากันนะฮะ รอบนี้เนี่ยเราก็หวังว่าเราจะไปได้ไกลโอ้มา สองร้อย กว่าแล้ว ความเร็ว ความเร็ว สามร้อย เลย สี่ร้อย เลย สี่ร้อย เลย เฮ้ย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  รถมัน backflip ว่ะ <laughs> รถมันตีลังกากลับหลัง take ที่สอง action เลี้ยวแบบดิจิตอล นี่ เป็นไง เป็นไง ดู smooth ไหม มืออาชีพเท่านั้นนะ สำหรับมืออาชีพ นี่ drift แบบดิจิตอล ไปครับ รอบนี้เราน่าจะได้เห็นสนามบินอยู่ลำไร อยู่ลำไรนะโอ้ตูม เป็นไงล่ะ นี่ <laughs> ตีลังกากลับหลังนะฮะ ได้เท่านี้ก็หรูแล้วนะครับผม และในตอนนี้ผมก็ได้อยู่ห่างจากพื้นดิน หนึ่งหมื่น ฟีตนะครับ เดี๋ยวเราจะเอ่อลงไปที่เดิมนะครับ test โช้คของเจ้า Opera P เนี่ย พี วัน นะครับ หรือ McLaren พี วัน เออเออ Opera บี วัน พูดผิด <laughs> โอเคครับทุกคน มาดูโช้ค มาดูช่วงล่างครับว่าจะทนทายาทแค่ไหนนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไป ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละแม่นนะครับ นี่ ดูดูทำโช้ค monster มาแล้วครับ ดึง นี่ หายไปข้างเดียวโหถือว่าทนทานเหมือนกันนะทุกคนนะล้ออยู่ครบสามล้อนะครับเฮ้ยใช้ได้นะปกตินี่หายสี่ร้อยนะลงมาจึงๆอย่างนี้นะครับโอเคครับทุกคนในตัดใช้ได้นะครับเปิดประตูได้นะนี่เท่อย่างนี้ <laughs> เท่านี้คนก็ขโมยรถเราไม่ได้แต่นั่งได้นะฮะเอาละครับทุกคนนะเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Opera บี วัน หรือ McLaren พี วัน นะชื่อรถคันนี้จำง่ายนะผมจำได้ทีเดียวถ้าชอบรถคันนี้หรือคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับจะได้มาดูอีกนอกสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเท่านี้นะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม